ครับนี่ก็ลมหนาวนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับ เอฟ ซี โอ้โห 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 ลมแรง ลมแรงครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็ลมก็โชกแรงนะครับ ลมก็โชกแรงเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็ลมหนาวแล้ว โอ้ย กลัวน้องตองแล้วนู่น <laughs> โอ้ย มันจำไม่ได้จำเออ
กลัวหนูอ่ะ
มันจำน้องตองไม่ได้ อืม อืม มันจำน้องตองไม่ได้ อันนี้ก็มานานะครับ นานๆน้องตองก็มา มาน้อยจำน้องตองไม่ได้ อืม วันนี้ก็หนาว หนาวมากเลย อืม นะครับ น้องตองก็ใส่เสื้อกันหนาวนะครับ ใส่เสื้อกันหนาวเรียบร้อย ลมแรงมากเลยนะครับ เอฟ ซี
แม่ตัวนี้จำหนูได้
ลมแรงมากเลยนะครับ โอ้ อากาศ ลม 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 ลมแรง ลมแรง นะครับ ลมแรงมาก หนาวแล้วนะครับ เอฟ ซี หนาวมากแล้ว เย็นเลยเจ็บฮอดหัวเล็บผุย เอฟ ซี เอ้ย เจ็บหัวเล็บเลย หนาวมาก หนาวมาก น้องตองหมาน้อยจำได้แล้วยัง
ยัง
โอ้ยังกลัวอยู่
ยังกลัวอยู่แต่มันก็ยังจำหนูได้มันนิดเดียวเอง
ยังจำน้องตองไม่ได้ น้องตองนานๆมาที ก็เลยจำไม่ได้
หนูเล่นกับแม่มันมันก็เลยให้หนูจับอยู่นิดเดียวเอง
เออแม่มันจำได้อยู่
นะ นะ
นี่ก็มาสวนก่อน เออนะครับ ไก่เนี่ยก็มันก็วิ่งอยู่ตลอดเลย เอฟ ซี ไหนแล้ว นู่นนะครับ <laughs> ไก่นะครับ มันมานอนอยู่ตรงนี้นะครับ มันมานอนอยู่ที่สวน ลุงหว่างนี่ครับ มันออกลูกแล้ว ลูกมันก็แหจังเลยนู่น มันกลัวนะครับ เอฟ ซี <laughs> มันกลัว มันกลัว มาสวนลมก็พัดแรงนะครับ เอฟ ซี หนาวหนาว เออ เออ น้องตองก็มาสวนด้วยนะครับ วันนี้นะครับ นู่นนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องตองก็จะมาแวะดูสวนนะคะ
เออ น้องตองจะไปไหนด้วยวันนี้
ไปไปอะไรนะลืมแล้ว
เตางอย
ใช่ไปต่างงอยกับคุณพ่อค่ะ
เออ ไปเตางอยนะครับอ่ะ
แวะเซเว่นด้วย
วันนี้ก็แวะดูสวนก่อนไปเตางอยนะครับ
พาแวะเซเว่นด้วยนะ
น่า <laughs> โอ้ย น้องตองก็อยากจะแวะเซเว่น
เนี่ย
อืม
พ่อจะมาตัดผมอย่างเดียวไม่ได้
อืม อ้าว งั้นเราก็ไปกันเลยเนาะ
เอาไปกันเลย
ไปกันเลยนะครับแวะดูสวน
พ่อดอกอะไรสีชมพู
ฮะ
ดอกอะไรเป็นสีชมพู
น้องตองไม่ตัดผมนะ
โอ้ ไม่อยาก
บรรยากาศดีจังเลยน้องตอง อยากจะมาสวนไหม
อยากอยู่ค่ะ
เอ ออยาก
แต่ว่ามันก็หนาวอยู่นะ
เฮ้ยหนาว <laughs> เพราะว่าหน้าหนาวแล้วนะเนี่ย
ลมแรงด้วย
ลมแรง ลมแรงด้วย ลมแรงด้วยนะ เอฟ ซี อยู่ที่นาที่สวนลมแรง บรรยากาศดีนะครับ เลย ดูใบตองกล้วยเลยนะครับ เอฟ ซี ว่าลมแรงขนาดไหนนะครับ เอฟ ซี ดูใบไม้เลย ดูใบไม้ดูต้นไม้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ว่าลมแรง
ไม่เสียทำทำไม่ได้
อืม
ไม่ได้มัน
โอ้ยเหยียบต้นมะพร้าวของลุงหว่างแล้ว นี่นะครับ ก็เพิ่งมาปลูกนะครับ โอ้ยใครจะดูแลให้ถ้าเราได้ไปอยู่จำปาดง
อืม
เดือนละครั้งกลับมาก็กลัวมันจะตายแล้ว
ได้
เพราะว่าหน้าแล้งจังเลย ลมก็แรง
หน้าแล้งฝนไม่ตกเลย
ลมก็แรง เออ ฝนไม่ตกเลย ตั้งแต่เกี่ยวข้าวฝนตกยิ้มยิ้มยับยับพอดีข้าวเปียก พอเสร็จข้าวแล้วไม่ตกให้เลย อยากจะให้ตกก็ไม่ตก โอ้ ลมก็โชกแรงหนาวหนาว หนาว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 ไหมน้องตอง
หนาวค่ะ
เออไหน <laughs> หนาวโอ้โหใส่เสื้อสวยจังเลยวันนี้
ต้องใส่เสื้อแขนยาว
เออใส่เสื้อแขนยาวเสื้อนวม
ไม่ใส่ไม่ได้เดี๋ยวจะจัง
เออจะจังอะไร
จังหนาว
<laughs> จังหนาว <laughs> เออ
ต้อง
ลงมาว่าจังหนาว
ต้นมะเขือเทศ
อ่ะเราก็มาสวนแล้วนะแล้วก็เดินทาง ไปเต่างอยก่อน เนาะ
โอเคค่ะ
อ่า อันนี้มะกอกนะครับ เอฟ ซี มะกอกดกๆนะครับ เอฟ ซี อยู่ที่ นานะครับอยู่ที่นานี่แหละ นี่นะครับมะกอกนะครับ เอฟ ซี มะกอกใส่ตำมะฮุงนะครับดกๆเลยนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับยังดกๆอยู่นะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็แซ่บๆนะครับมะกอกนะครับเดี๋ยวดูตามที่มันร่วงหล่น ลงมานะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ก็มะกอกมะกอก มะกอกดกๆ มะกอกดกๆเลยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวลุงหว่างก็จะให้ดูมะกอกก่อน นี่นะครับมะกอกที่มันร่วงหล่นลงมานะครับ เอฟ ซี นี่ก็เอาไปเก็บใส่ตำมะฮุงนะครับ นี่นะครับมะกอกนะครับ แซ่บๆนะครับอันนี้มะกอกไม่ได้ฝาดนะครับ เอฟ ซี มันไม่ฝาดนะครับ เอฟ ซี ดูนะครับ นี่นะครับมะกอก ใส่ตำเมี่ยงตำมะฮุง แซ่บๆเลยนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับมะกอกมะกอก เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ เอฟ ซี นู่นนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ เอฟ ซี ครับนี่ก็ลมหนาวครับลมหนาว